สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เอารถมาเข้าศูนย์ครับที่ออโต้ไพร์ม เช็คระยะ 10,000 กิโล ใช้ไป 3-4 เดือน 10,000 กิโลละ ก็เลยมาดู น้องใหม่ครับอัลพาร์ดโฉมใหม่ ออกรถไปเดือนกว่า 2 เดือนมีน้องใหม่ออกมาตามมาแล้ว ดูหน้าตาเปลี่ยนไปนะกระจังหน้าเปลี่ยนไปนะครับ ดูอวบอ้วนขึ้น ดูมีมัดกล้ามขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะ พาดูรอบๆแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อัลพาร์ดโฉมใหม่ครับโฉมใหม่มาแล้วอัลพาร์ด หน้าตามันเป็นยังไง หน้ามันเป็นเหลี่ยมๆอยู่นะครับ หน้ามันยื่นๆมากระจังหน้ามัน รู้สึกว่ากระจังหน้าจะยื่นมา เปลี่ยนจากโฉมเดิมไปพอสมควรนะครับ บอดี้น่าจะเท่าๆเดิมนะครับบอดี้ อยู่นะครับ ตรงนี้มีเปลี่ยนใหม่มานะครับ ดูภายในครับ ภายในก็เปลี่ยนไปนะครับ ภายในให้จอใหญ่ขึ้นครับ จอแดชบอร์ดเป็นแนวตั้งเหมือนรถ EV เลยครับ จอเหมือนรถ EV เลย คอนโซลกลางก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ที่เก็บของก็ใหญ่ขึ้นครับ คอนโซลแบบใหม่ เกียร์แบบใหม่ครับ เบาะ ลายใหม่นะครับ มีตะเข็บเย็บสี น้ำตาล ดูสปอร์ตขึ้นนะครับภายใน คอนโซลใหม่ ที่เปิดประตูก็เป็นแบบใหม่นะครับ บันไดก็เป็นแบบใหม่ครับ นี่คือห้องโดยสารภายในก็ใหม่ครับ เบาะเป็นแบบใหม่ครับ มีช่องตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ ที่วางแก้วน้ำก็เป็นแบบใหม่นะครับ เป็นแบบใหม่ มืดไปหน่อย ห้องโดยสารเหมือนจะกว้างขึ้นเบาะใหญ่ขึ้นนะครับ เบาะใหญ่ขึ้น บันไดข้างก็แบบใหม่นะครับ ที่กดประตูเป็นแบบใหม่ดูนิ่มนวลขึ้นนะครับ รุ่นเก่าจะเป็นปุ่มเดียว อันนี้มีปุ่มสัญลักษณ์หน้าหลังนะครับ กดปุ่มหน้าปุ่มหลังเปิด ดูนิ่มนวลขึ้นครับ มาดูอัลพาร์ดโฉมใหม่กันครับบั้นท้ายดู <coughs> อวบอ้วนขึ้นนะครับ ดูบึกบึนขึ้นนะครับ เทียบกับตัวเก่านะครับอันนี้คือโฉมเก่าครับ อัลพาร์ด โมเดลเก่า ตัวนี้นะครับ อันนี้คือตัวเก่าที่ยังอยู่ ส่วนอันนี้คือตัวใหม่ครับบั้นท้ายบะเริ่มทึ่มเลยครับ บั้นท้ายดูอวบขึ้น ภายนอกนะครับ อันผาด โมเดลใหม่นะครับ เทียบกับโมเดลเก่าตัวนี้นะครับ อันนี้คือโมเดลเก่านะครับ ก่อนจะเปลี่ยนโฉม อันผาดตัวที่ใช้อยู่คือตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้คือโมเดลใหม่ครับ อันผาดโมเดลใหม่ก็จะดูบึกบึน อ้วน เป็นเหมือนมี เนื้อมีหนังขึ้นอีกนะมีมัดกล้าม หน้าตาเปลี่ยนไปนะครับกระจังหน้า เปลี่ยนไป นี่คือโมเดลใหม่ครับ สุดท้าย ก็ยังใช้ยกเหมือนเดิมนะครับ เป็นโช้คแต่ว่าถ้าจะให้ เปิดอัตโนมัติต้องใช้รีโมทเปิดนะครับ ต้องใช้รีโมทเปิดเป็นโช้ค นี่ด้านคนขับครับพวงมาลัย ใหม่ พวงมาลัยดูจับแน่นมือขึ้นนะครับ เบาะ ประตูสไลด์นิ่มนวลขึ้นนะครับ ระหว่างรอครับเอารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะ ที่ออโต้พรามราชพฤกษ์ หาอะไรกินก่อนครับ เที่ยงแล้ว มีอะไรกินบ้าง ราชพฤกษ์ครับ ที่ออโต้พราม หาอะไรกินก่อนดีกว่า มีอะไรกินบ้าง นี่คือถนนราชพฤกษ์ครับเสียงดังหน่อยนะครับข้างถนน เอารถมาเปลี่ยนถ่ายนะมันเครื่องเช็คระยะครับที่ออโต้พราม หาอะไรกินก่อนครับดูบรรยากาศถนนราชพฤกษ์นะครับ มีอะไรกินบ้างเจอละร้านข้าวบ้านสเต็กราชพฤกษ์เนี่ย กินข้าวดีกว่าเรา นะเดี๋ยวมากินข้าวร้านนี้กันครับข้าวเฉโป โอ้โหจานบึ้มเลยครับ ข้าวเฉโปครับ ไม่รู้นึกว่า มันจะเหมือนข้าวหมูแดงหมูกรอบ มีน้ำราดให้ นะครับ แยกน้ำราดให้ด้วยครับ เดี๋ยวลองดูครับมีขิงดองด้วย แล้วก็มีน้ำซุปให้ แจ่ม ข้าวเฉโปครับ เพิ่งเคยกินนี่แหละครับ นึกว่าเหมือนข้าว ได้ยินแต่ชื่อ หน้าตามันจะคล้ายๆข้าวหมูแดงหมูกรอบอย่างนี้นะครับ อันนี้เขาแยกน้ำราดมาให้ด้วย เขาไม่ได้ราดมาเลยนะเรามาราดเอง หมูแดงอร่อย ก็จะมีหมูแดงนะครับ มีหมูกรอบ มีเนื้อเป็ด ทำไมก็ถึงเรียกข้าวเฉโปไม่รู้เหมือนกัน อร่อยอร่อย ข้าวเฉโป กินโตๆ ครับรอต่อไป รอต่อไปครับผม รถเสร็จก็บอกว่าประมาณบ่ายโมงบ่ายสองครับ แต่มันไม่แน่นอนอยู่แล้ว ช่วงนี้เขาพักเที่ยงอยู่ครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ วันนี้พามาดูบรรยากาศแถวถนนราชพฤกษ์ครับ เอารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะ 10,000 กิโลแรกครับ ระหว่างรอก็ไปกินข้าวร้านข้างๆเนี่ยสเต็กราชพฤกษ์ครับ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าอะไรเป็นยังไงไม่ได้เน้นสาระอะไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมวันนี้เอารถมาเช็คระยะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว กลับได้ครับ งานเอาเรื่องอยู่ กลับบ้านได้ครับ เสร็จแล้ว โอ้โห มาถึง10 โมง เสร็จแล้วบ่าย 2กว่า ใช้เวลาพอสมควรอยู่นะ เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กลับบ้านเรา งานรออยู่ครับ